สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันพฤหัสนะครับ ผมมีนัดกับพี่เขา Alphard30 ที่บอกไว้เมื่อวานครับ มาจากรังสิต อย่างที่ผมบอกครับลูกค้า ตัว 30 เนี่ย เบาะหนัก คอนโซลหนา คอนโซลใหญ่ แกะยาก ฉะนั้น มันมีโอกาสที่แบบ แกะแล้วแบบ แตกหัก ได้สูงมาก ฉะนั้น คนที่ไม่เคยแกะ คนที่ไม่เคยทำมาแกะไม่ได้เลยครับ แกะไม่ได้ แกะไม่เป็นเลย ลูกค้าดู ครับดู ฉะนั้น ช่างผมเนี่ยเขา แกะทำประดับยนต์บ่อยไงผมเลยกล้ารับ จริง ๆ แล้วตัวไหนที่ผมแบบ ไม่เคยทำนะผมแทบจะไม่กล้ามีความไม่แทบจะไม่กล้าเสี่ยงแกะของลูกค้าเลย แกะแตกหักขึ้นมารับผิดชอบเขายังไงไหว บางคนแบบ ไปโบยให้ลูกค้าเลยว่าแตกมาแล้วนู่นมาแล้วอะไรอย่างนี้ เป็นอย่างนั้นไปเลยนะครับ ฉะนั้นรุ่นนี้มันมีความเสี่ยงครับ ฉะนั้นมันมีความเสี่ยง ฉะนั้นราคาที่ผมขายอะครับ ไม่ถึง 40% ของแบตใหม่ ผมว่าไม่แพงแล้ว ไม่แพงแล้วเนี่ยลูกค้าดู ลูกค้าดู เนี่ย ช่างผมแกะบ่อยๆนะเบนซ์เนี่ยมันแกะทำแบบคอนโซลแกะทำแบบ ที่ชาร์จโทรศัพท์บ่อยครับ ก็ยังแบบต้องระวังอ่ะ ต้องระวังไงเห็นป่ะ เนี่ยครับ แล้วแบตอยู่ตรงนี้เลยไง แบตอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยมันต้องดูแล้วดูอีกแกะมาไม่รู้กี่คันแล้วด้วย ครับ นั่นแหละ มันไม่ได้ทำแบบ ทุกวันไง แล้ว แต่ละคันมาเนี่ยแบบบางทีแบบติดเหลี่ยมนู่นติดเหลี่ยมนี่บางคันที่ไม่เคยแกะ ก็จะแกะยากเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องค่อยๆทำครับต้องค่อยๆทำ ฉะนั้นไม่แพงแล้วครับ ลูกค้าไม่แพงแล้วครับ แล้วผมรับประกันจริงอะไรจริง ลูกค้าท่านนี้บอกว่าแถวรังสิตก็มี แต่ ก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าเพื่อนเคยทำที่นี่ เพื่อนเคยทำที่นี่ ผมเลยบอกว่าลูกค้าครับ แบตไฮบริดมือสอง rebuild เนี่ย ต้องไปดูดีๆต้องดูดีๆ ฉะนั้นร้านดังๆเขาไม่ทำถูกครับ ลูกค้าเขาเยอะ ร้านดังๆเขาทำไม่ถูกเขาทำไม่ถูกแล้วกัน ลองไปซื้อไปถามหาดู ผมเองมือใหม่ ต้องบอกมือใหม่ ผมทำไม่แพงแล้วครับ ไม่แพง แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกเวอร์ครับไม่ได้ถูกเวอร์ เพราะว่า มันมี ต้นทุนอ่ะของมันมีต้นทุนครับของผมเองในต้นทุนค่าเช่าในต้นทุนลูกน้อง ไหนจะต้นทุนการซื้อแบตมา ไม่รู้ว่าจะดีมากดีน้อยอะไรแบบนี้ครับมันมีหลายอย่างครับมันมีหลายอย่างลูกค้า แล้วถ้าเกิดผิดพลาดอะไรผมรับผิดชอบเต็มที่ ถ้ารับมีความผิดพลาดจากการแกะจากการอะไรผมรับผิดชอบที่อย่างเงี้ยเห็นป่ะอันนี้คือกล่อง ทีวี ดิจิตอลในอดีตอสุกะเนี่ย10,000 กว่าครับไม่มีขายแล้วรุ่นนี้ไม่มีขายแล้วฉะนั้น ไปถอดลงถอดหลุดอะไรเงี้ยไล่ไม่ถูก จบเลยบางคนที่ไปทำร้านนู้นมาซ่อมร้านนี้อะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่อยากทำให้ เหมือนไปทำแอร์มาแล้ว ทีวีไม่ติดอ้าว อะไรเงี้ยฉะนั้นจริงๆแล้วทำแอร์มาทีวีไม่ติดช่างแอร์ก็ต้องร้านแอร์ก็ต้องรับผิดชอบ ทำไม่ได้ก็ต้องหาช่างอื่น มาซ่อมทีวีให้เขา ครับอันนี้ทีวีดิจิตอลครับ สมัยนั้นก็10,000 กว่าบาทเลยอันนี้ของอาสุกะทนที่หมายผมก็ใช้อยู่เหมือนกันกล่องหนึ่งครับไม่ต้องต่อ Wi-Fi ไม่ต้องอะไรเปิดมาก็ติดเลยเป็น AV เลยอะไรเลยอะไรเงี้ยครับ ฉะนั้น มันมีความละเอียดอ่อนในตัวมัน ผมก็เลยอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่า รุ่นนี้ มันถอดยาก มันถอดยากมันทำยาก โอเคนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติไว้วางใจ ร้านเราราชสีห์ประดับยนต์ครับผม อันนี้ลูกค้ามาตอน 9:30 9:30ครับก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าเสร็จตอนไหนเสร็จตอนไหนครับ